อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับก็อยู่กับแม็คคันเร่งจมนะครับ นี่ก็เราอยู่โรงปูนเหมือนเดิมนะครับ คุมผ้า โอ้เบิง โคตรสู้อะครับ ดู โคตรสู้อะครับดู แน่นอนจัด พระนครศรีอยุธยาโอ้ เอาไปลงใส่เนาะพ่อไง เจ้าคือสู่แท้ เดี๋ยวไปดูครับผมนะครับมาเราคุมผ้า นะครับ โหเครื่องนี่ ล็อกด้วยเป็นไงล่ะกุญแจ ปาด เนี่ยมือดำนะครับเพราะว่าคุ้มผ้าใบหัวตะเลวนะครับอ๋อ นี่กุญแจแค่ล็อกบ้านนะครับผม แน่นอนอีหลี ว้า น่าจะ อยู่ประมาณ70 ปีนะครับผม70 ปีนะครับ โอ้ สุดยอดครับ สู้อีหลีนะเอ้า เนี่ยใครท้อดูคลิปนี้นะครับผม ผู้ใดท้อนี่สุดยอดแล้ว ลากพ่วงพร้อมนี่เอ้าเครื่องเท่าไรนี่เจ้าว่านี่ พี่น้องว่าเครื่องเท่าไรนี่ ลองเบิ่งรถ เบิ่งพ่อใหญ่เราก็สู้ด้วยนะ เนี่ยครับใครผู้ใดท้อนะครับนี่ขับรถเก่าๆ เบิ่งไว้นะครับเนี่ย ถอบ่ถอเอาเบิ่งเอารถพี่น้องนะครับอ่ะไปเบิ่งครับ ว่าเรา คุมสเตย์เนี่ยไปเบิ่งเราดู เป็นยังไงเนี่ย ว้า โอ้ยไปเลยย่อมเอาอีหลีเลย FC ว่าเอาย่อมเอา ไอ้ทอนี่เบิ่งไว้รถนะครับขับรถไม่เมื่อยนี่ นี่ครับนี่ครับแน่นอนแน่นอน เอาไปลงไหนครับ
นครหลวงไปลงเรือไปเขมร
ลงอ๋อไปลงเรือ
นครหลวง
อ๋อ ครับ นี่สู้นะครับ ชีวิตสู้มากครับเนี่ยครับใครท้อเนี่ยดูไว้นะครับ ใครท้อดูไว้เลยนะโอ้
เนี่ยไข่3-4เนี่ย
เหรอ3-4 ตันน่ะ
รถตัวยังใส่ไม่ถึงเลย
โอ้รถผมยังใส่ไม่ถึงเลยเนี่ย
ก็ใช่เนี่ย
ลุงแกสู้มาก
3-4 ตัน
คันนี้นานยังเลยลุง
นานแล้ว
กี่ปีอะ
โอ้โห 40-50 ปีแล้วมั้ง
โอ้40-50 ปีแล้วเหรอ ลากพ่วงนี่นะลากพ่วงนานยัง
เพิ่งจะลากได้ 3-4 ปี
4 ปี
ก่อนก็วิ่งเดี่ยวอยู่แหละ
อ๋อ
วิ่งเดี่ยวแล้วมันก็เหลือน้อย
รถลุงเองเลยครับ
ครับ
โอ้ นี่ครับสู้มาก น้ำมันก็แพงนะลุงนะ
แพงก็กินถูกเที่ยวเขากินกัน30
สู้
บาทนี่28 ลิตร
อ๋อ
เราไม่เหยียบนะ
ครับไปเรื่อยเนาะอ่ะเครื่องเท่าไหร่เนี่ย
195
195อ๋อ195นะครับผม
ก็5ใส่เกียร์กลางมีเทอร์โบ
อ๋อ ก็ประมาณ200กว่า
ได้ เหยียบไม่เต็มที่เราไปเรื่อยเหยียบมากก็กินเยอะ
เนาะเหยียบประมาณ50ไหม
ไปแค่ร้อยๆตัวพอ
50 60เนาะ สูงสุดก็60อ่ะเนาะ
ตลอดนะ
นะครับ
ก่อนแข่งแรงเลยเดี๋ยวนี้ไม่แข่งแล้ว
อ๋อ
ทำเทียบกันเจอเห็นยังไม่ได้เลย
ไป ลงได้ตลอดไหมเนี่ย
ฮะ
ลงได้ตลอดเหรอ ที่นู่น
2 ทุ่ม
2 ทุ่ม
ถ้าฝนตกก็หยุด
ไปนี่ อ๋อไปนี่ลงเลย
น่าจะลงไม่ได้รถติดฝนอยู่คือลงไม่ได้รถติดฝนอยู่หลายคัน
นะ อ๋อนอนในรถเหรอ
มีบ้านเช่า
อ๋อมีบ้านเช่าอ๋อนะครับ นี่คือ
แต่ถ้าไป
ชีวิตที่สู้นะครับ
นอกจากตรงนั้นก็ไปนอนในรถเพราะว่า
ครับ
เอาไม่ได้เช่าบ้านก่อน
ใช่ใช่ใช่ ยอดครับ นี่ฮะ
รถไหน
ไปลงเขมรครับ ใช่ลงเขมรไปลงไอ้
หาดูยากแล้วเขายกหัวหมดแล้ว
ใช่
นี่ก็ซื้อหัวมาว่าจะยกก็ยกอ่ะไม่เอา
เนาะ
ชอบนี้ดีกว่า
ชอบแบบนี้ดีกว่า อ๋อ
เรา อนุรักษ์แบบเจ๊ป้าดีออก
ใช่ใช่เขายังสู้อะเนาะไปไกลด้วยนะ
เราว่าอย่างนี้เราก็สบายดีแล้วไม่เดือดร้อนอะไร
อ๋อ ลุงอายุเท่าไหร่แล้วครับ
60 แล้ว
60นะครับผมโอ้ สู้มากครับนะครับอันนี้เครื่อง เกาะโบนะครับเกาะโบครับ195เกาะโบเนาะ ตอนนี้นะครับเครื่องเดิมไหม
ไม่ใช่หรอกเครื่องเดิมมันแค่120เอง
อ๋อเครื่องเดิม 120
ถูกพวกไอ้ JTM อะไรทุก
อันนี้ลุงไอซื้อมาต่อเขาหรือว่า
ซื้อต่อเข้ามา
อ๋อซื้อต่อเขามา
เขาคนมีตังค์เขาไม่ใช้แล้วหัวยาวไม่มีคนขับ
นานละ เนาะ
เขาขายทิ้ง
ขายทิ้งเนาะ
เขาจอดทิ้งในป่าไปซื้อมา
อ๋อนี่ครับ ใค <laughs> รท้อดูไว้นะเอาผมพูดจริงนะเนี่ย
เครื่อง รถเดิมหัวยาวจอดอยู่บ้าน ไม่ใช้มันขับแรกเลยตอนนี้ช่วงล่างใช้
อ๋อนะครับ นี่ครับมาใส่ปูนด้วยกันนะครับผมมา ลุงแกแน่นอนจัดครับ
ไม่ดูแลก็สวย
ใช่ดูแลก็สวยแล้วลุงนะครับ
ใช้อย่างเดียว
แต่มันก็ใช้งานได้นะ
วิ่งได้
ครับ นี่ครับคือชีวิตสายบรรทุกนะครับ
นะ
ชีวิตสายบรรทุกนะครับ สู้มาก ขับมากี่ปีแล้วลุง
นะ
ขับมากี่ปีแล้วครับ
โอ้ขับมา30 ปีแล้ว
โอ้ 30 กว่าปี
ขับมาเส้นนี้นะเมื่อก่อนขับตัวเดียว
เด้อ30 กว่าปี
ตัวเดียวทีนี้หลังมาผู้จัดการเขาบอกให้ลากเขาหาเงินแล้ว
30-40ปีนะครับผม ครับ
คือว่าเขาไปกู้เงินให้เรายืมซื้อลูกอะไร
อ๋อซื้อลูกมาใส่ ก็พออยู่ได้เนาะ
ถ้าไม่มีลูกก็อยู่ไม่ได้หรอก
เนาะ
เหลือแค่เที่ยว 500-600เอง
ไม่เหลือ เหรอ
นี่เหลือเที่ยวละ1,000 กว่า
เหลือเที่ยว500-600เนี่ย
ไม่มีลูกอ่ะ
เหรออ๋อ
500 600อย่างแล้วบทดีหมดแล้ว
ถ่ายแล้ว อ๋อลากลูกพอได้อยู่เนาะ
ลากลูก
นะครับนี่ครับสู้มาก
ไม่น้อยผมกินค่าทุกเยอะ
ใช่
เมื่อก่อน80 70 80 90เหลือ70
ใช่ครับ ใช่
ของก็แพง
ส่วนน้ำมันก็แพง
มันก็แพง
โอ้ ทีนี้ ของขึ้นหมดอะของขึ้นหมดแล้วนะช่วงนี้น้ำมันพืชอะไรขึ้นหมด
ยางก็แพง ใช่ ค่าบรรทุกยังเฉยอยู่เลย
ใช่ โอ้นะครับ ก็
เราก็ต้องวิ่งไปไหนได้นะ
นี่ครับ ใช่ใช่ทำอะไรยังไง นั่นแหละครับยังไงก็สู้นะครับ
สู้
นี่วัยรุ่นก็สู้เอานะครับเนี่ยดูคลิปนี้ไว้
เต้ามีแต่ผู้หญิงไม่เอา
แมนอยู่
ผมชีวิตเดียวยายป้าเลยลูกนี้ไม่เอาลูกเขยมีมันจะเอา
ครับ ครับ
ไปขาย
โอ้
มันไม่ได้ช่วยเรา
จะไปขาย <laughs> จะเอาคันนี้ไปขาย อ๋อ นะครับผม
ปียังอยู่ใช้ได้ปียังใช้อยู่
สู้มาก ครับ
ก็ไม่ให้มัน
นั่นแหละครับ เนี่ยเดี๋ยวลุงก็จะเดินทางไปที่อยุธยาเนาะ อยุธยาไหม
ครับ
อยุธยา แถวนครหลวง อ๋อลงเรือนะครับผมนะครับนี่ปูนเขมรนะครับ
รับลงเรือ พวกผมก็มีหลายคันอ่ะ
<laughs> กัมพูชา ครับ นี่ผมก็ไปลงเขมรเหมือนกันนะครับ ลงเขมรเหมือนกัน เดี๋ยวก็จะไปเหมือนกันเนี่ย ครับ สู้ๆครับลงมาเดี๋ยวเดินทางปลอดภัยนะครับลุง
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับครับผม นี่ ชีวิตที่ ได้หรูหราแล้วก็สุดยอดแล้วครับ อ่ะไงก็ไปตามแม็คคันเร่งจมนะ ด้วยนะครับผมนี่เดี๋ยวจะดูทำคลิปให้ดู นะครับ <laughs> ครับผมไปลุงไป ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ นะครับก็ ออกมาลานนอกแล้วนะครับผมคลุมผ้าเสร็จแล้วนะครับคลุมผ้าใบลุงก็คลุมผ้าใบอะไรเสร็จแล้ว ฮะ
1524
ยังอยู่ข้างใน
ที่ห้องใจค่ะ
แมนเข้าไปเร็วไหมใส่เร็วไหม ใส่เลยจะออกมาแล้วไหม จวกแล้วจวดแล้วจวดการเนาะ
กรุงเทพ
ฮะฮะ
1524
แม่นบ่
ตัวที่ห้องใจค่ะ
บ่ ไปตกแต่งภายในอยู่ ไปเทละขั้นเทละขั้นมาสินะครับ ไปเขมร2 คันนะครับผมวันนี้ ครับก็จะไปถึงประมาณพรุ่งนี้เช้านะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสัก6 โมงนะครับ5 โมง6 โมงแล้ว อะไร มาอะไรมาพูดอะไรอยู่ข้างประตูเอา มีครับมีบ่ เดี๋ยวพ่อให้ น้ำกินน่ะ ปื๊ด เอามา2 ขวดรถ <laughs> โอ้ เออเอาหนักเลย อะไรไปขี่นี่ ไปฝับไปขี่ไป เนี่ยคือน้ำใจนะครับผมมีน้ำกินให้เรานะครับ
เริ่มบางจาก
ฮะ
เริ่มบางจาก
แมน
เอาไว้หุงเขาแล้วแม่ล่ะ
อ่ะเติมบางจาก มีอยู่ก็เติมไปแต่บางจากกันละ เติมบางจากหลายสุด บอกว่าเขาเติมเอโซ่ดอกเติมบางจากหลาย นะครับ อันนี้เพิ่งกับรถก๊าซนะครับผมของหงระดานะครับผม หงระดานะครับ เราก็จะจัด ส่งปูน ถึงพรุ่งนี้เช้านะครับจวดจวดพี่น้องเลย นะนั่นแหละ ก็เดี๋ยวต้องดูรอบรถมาลงมาทีละ ไอ้ยัง เดี๋ยวต้องดูรอบรถกันครับแป๊บนึง นี่ผ้าใบ โอ้ผ้าใบ ไอ้ยัง ไม่ไหวเลยอย่างงี้ เดี๋ยวต้องดูผ้าใบว่ามันรั่วตรงไหนนะครับ ดูข้างตึง ว่าเราก็เพิ่งมาขับเนาะเราก็ต้อง ดูดีๆนะครับผมมันยังมาเขามือเฮาเนาะ นะครับ นะครับยังไงก็ฝากติดตามแม็คคันเร่งจมนะครับผมแล้วเราก็จะถ่าย ให้ดูอย่างนี้ครับ ถ่ายเกี่ยวกับชีวิตรถบรรทุกเรานี่แหละนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามแม็คคันเร่งจมนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางนะครับเราจะออกเดินทางคืนนี้นะครับผม ไปทีมงานหลายคันอยู่นะครับ นี่เป็นไงล่ะ คนเช็ดรถไหม คนเช็ดรถไหมโอ้ ยังวะ
ทะเบียน
เดี๋ยววันนี้
สระอุ
ก็จะจ่ายนะครับ500
72
ค่าเช็ด
330มารับตัวช่างใจ
โอ้เขานี่ ปูนเขานี่ ไม่ตะลูกใหญ่ๆเนี่ยมันเป็นเขาหินปูนนะครับผมเขาระเบิดมาเห็ดหิน
ทะเบียน
อ่ะยังไงก็นั่นแหละฝากติดตามนะครับ
72
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่
330
ติดตามเรามาตลอดนะครับ
มารับตัว
ก็ยังไงก็
ค่ะ
นั่นแหละ ลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ